แล้วก็จะออกแนวสปอร์ตอ่าวันนี้เราจะออกในแนวสปอร์ตหน่อยนะคะในค่ะมาดามหลุยนะคะเป็นสบู่โดยคนไทยค่ะเพื่อคนไทยค่ะแต่ที่ถูกใจไปกว่านั้นก็คือตอนนี้เข้ามาสนับสนุนนักกีฬาไทยของเราด้วยค่ะ ที อาร์ ด้วยค่ะ สบู่ของมาดามหลุยนะคะเป็นกลีเซอรีนนะคะที่เป็นจากพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะซึ่งการแข่งขันนะคะเราแข่งขันมาปีนี้บอลอาชีพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในไทยเลยนะคะแล้วก็ต้องนักกีฬาทีมชาติของเราที่นั่งอยู่ฝั่งขวานะคะ ผ่านสนามไทยแลนด์ลีกเลยค่ะตอนนี้ อุ๊ยฝั่งนี้หัวเราะดัง ท่านแรกนะคะที่เราชาติเราได้ยังไงบ้างคะ
ครับก็ก่อนอื่นต้อง ขอบคุณนะครับทาง Country Group นะครับ แล้วก็รวมทั้ง ในส่วนของคุณหลุยเตชะอุบลนะครับท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยทัน รัฐกิจมาด้วยกันนะครับ ก็เป็นผู้ที่ได้ให้ผมได้มีโอกาสเลิศรัตน์ รัตนพานิชวานิชนะครับที่ท่านก็ตอนนี้อยู่ในแวดวงถ้าถามว่า วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกหรือกีฬาวอลเลย์บอลอาชีพเนี่ย อาชีพ เช่นเดียวกับประเทศที่เขาพัฒนาไปแล้ว การผู้ที่สนับสนุนกีฬา ก็เลยยังเห็นว่ากีฬายังไม่ได้ไม่ได้เป็น มันก็เลยมีผลต่อผู้สนับสนุนอย่างที่ได้เรียนไปนะครับก็เลยทำให้ผู้สนับสนุนที่ค่อนข้างจะยากนะครับมาช่วยสนับสนุน ก็สามารถที่จะสนับสนุนได้เยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นปัจจัยหลักที่เรากับกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติที่เป็นหลักให้เราอยู่นะครับประเทศไทยและก็กองทุนเนี่ยก็พยายาม พูดกับเรามาดีนะครับเขาจะได้เพราะว่าเขาก็พยายามจะลดการสนับสนุนเพื่อให้เราเติบโตแต่เราก็ยัง
ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้เป็นอาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับทางฝั่งของยุโรปหรือประเทศที่เขาพัฒนาแล้วนะ
เรา จัดการแข่งขันมาเป็นระยะเกือบ ยี่สิบ ปีนะครับ จริงๆแล้วตรงนี้มันเป็นส่วนต่อยอด สำหรับการแข่งขัน พัฒนาของเยาวชนในประเทศด้วยนะครับ เชื่อว่าถ้ามีการสนับสนุนเข้ามาอย่างจริงจังนะครับ จากทุกๆภาคส่วนโดยเฉพาะเอกชนเนี่ย
แล้วสิ่งที่คุณกิฟต์เพิ่งบอกอะค่ะก็คือสบู่มาดามหลุยเป็นสบู่สำหรับ คนไทยผลิตด้วยคนไทย เราก็เลยอยากที่จะได้ทำโอกาสนี้เนี่ยที่จะสนับสนุนนักกีฬาไทย แต่สำคัญกว่านี้คือเราอยากจะสนับสนุน ความเป็น sportsmanship คือวัฒนธรรมของความเป็นนักกีฬาระดับโลกค่ะ
ขอบคุณนะคะ งั้นขอถามเพิ่มอีกอย่างหนึ่งนะคะ เพิ่งทราบมาเลยค่ะว่า
ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะ ท่านนายก สมาคมแล้วก็ คณะกรรมการ สมาคม จริงๆเขาเองเขาก็มาบอกว่าจะสนับสนุน กีฬาวอลเลย์บอลซึ่งผมเองก็รู้สึกยินดีแล้วก็
ตั้งแต่เจ็ดเซียนนะฮะจนจนกระทั่งมาถึงรุ่นน้องๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็มีความรู้สึกเขาเรียกว่าอาชีพของนักกีฬาวอลเลย์บอล ไม่ว่าจะเล่นในทีมชาติเอง จนกระทั่งแขได้มีโอกาส
วันนี้ทุกคนแบบพอเห็นเดินเข้ามารู้สึกว่าแบบอยากถ่ายรูปเพราะว่าติดตามตามช่องทางโซเชียลเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวมีการสลับแฟ้มนะคะ เดี๋ยวมีอ๋อท่านสลับกันเองเลยได้เลยค่ะ อ่า เราสบายสบายแล้วนะคะ ตอนนี้เราเซ็นแล้วเราถอนตัวไม่ได้แล้วนะคะทางมาดามหลุย เซ็นได้เลยนะคะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ และตอนนี้นะคะก็ถือว่าการเซ็นสัญญาของเราเสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบแล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะให้ทั้งสองท่านยืนโชว์สักนิดนึงค่ะ โชว์ตัวสัญญานิดนึงนะคะ ถ่ายรูปนะคะ อ่าแล้วก็เพื่อเป็นสักขีพยานนะคะ อยากให้ทั้งสองท่านร่วมจับมือสักนิดนึงค่ะ เพื่อเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงความร่วมมือร่วมใจนะคะ แล้วก็สัญญาว่าจะพัฒนาวงการค้างไว้สักครู่นะคะ มาดามหลุยนะคะได้เข้ามาสนับสนุนวงการวอลเลย์บอลของเราอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ และไทยแลนด์ลีกของเราจะใช้ชื่อว่ามาดามหลุย
ไทยแลนด์ลีกนะคะก็ ทำให้หนูได้มีโอกาสได้ไปเล่นลีกต่างประเทศนะคะก็ ขอบคุณมากๆแล้วก็อยากจะ ให้ทางมาดามหลุยสนับสนุน วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกต่อไป
ยิ้มสวยๆนะคะ ยิ้มสวยๆค่ะ อ่า
ทำไมถึงตัดสินใจก็มาสนับสนุน
ทำไมถึงตัดสินใจ เพราะว่า หลุยก็ชอบเล่นกีฬาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เวลาเห็นคนเชียร์วอลเลย์บอลไทย โดยเฉพาะวอลเลย์บอลหญิงด้วยนะคะ ก็มีความภูมิใจกับคนคนไทยมาก ก็เลยอยากจะเข้ามาสนับสนุนค่ะ ก็ตามที่ท่านสมพรพูดนะคะ อยากจะให้ วอลเลย์บอลมีความ มีคนมาเชียร์เยอะขึ้น มีคนมาดูเยอะขึ้น มีคนสนับสนุนอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อทำให้ ปรับปรุงแล้วก็ทำให้ develop ทีมวอลเลย์บอลไทยได้ดีขึ้นค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ก็ ตอนนี้ก็ถือว่าพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะครับพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะ ได้คุยกับผู้ฝึกสอนได้คุยกับนักกีฬานะครับที่จะเดินทางไปเนี่ยทุกคนก็บอกมีความพร้อมทั้งร่างกายและก็จิตใจนะครับโดยยังมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะก้าวไปสู่ความฝันที่ตั้งกันไว้ตั้งแต่รุ่นพี่เจ็ดเซียนมาถึงรุ่นน้องที่สืบทอดมาก็คือการที่จะพยายามนะครับไปสู่ความเป็นหนึ่งทีมในโอลิมปิกในที่ฝรั่งเศสนะครับถึงแม้เราจะมีความหวังที่อาจจะไม่มากนักแต่ทุกคนนะครับในเมื่อไม่มีความหวังเนี่ยทุกคนก็ยังพยายามที่สุดนะครับที่จะทุ่มเทเพื่อไขว่คว้าความหวังที่มีอยู่นะครับไปสู่ความสำเร็จได้แล้วก็อย่างน้อยๆนะครับก็เชื่อว่าเราก็จะทำหน้าที่กันให้ดีที่สุดนะครับในถึงแม้จะไม่ได้ไปหรือยังไม่ไปสู่ความ สู่ความสำเร็จตามที่มุ่งหวังได้หรือความฝันได้เนี่ยทุกคนก็ยังไม่ทิ้งนะครับทุกคนก็ยังจะทำหน้าที่นะครับเพื่อคนไทยให้เต็มที่ให้ดีที่สุดนะครับจะรักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมของทีมเราเล่นให้สนุกเล่นเป็นทีมมีน้ำใจนักกีฬาในมิติของความเป็นไทยในเรื่องของการมีสัมมาคารวะการไหว้การยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับทุกคนพร้อมที่จะทำหน้าที่ในทุกมิติของความเป็นไทยพร้อมๆไปกับมิติของกีฬาวอลเลย์บอลครับ ไม่ได้ยิน หูไม่กัน อ๋ออ๋อในเรื่องของคือไม่ใช่เฉพาะอเมริกานะ <laughs> ถ้าพูดถึงสี่แมตช์ที่เราจะเจอในสัปดาห์แรกเนี่ยก็หนักๆทั้งนั้นก็อาจจะมีเกาหลีใต้นะฮะที่เบาหน่อยนะครับอเมริกานี้แน่นอนครับเขาก็อยู่ระดับ top top three นะครับของโลกก็เป็นทีมที่มีมาตรฐานที่ดีมาโดยตลอดนะครับอย่างไรก็แล้วแต่เราก็เคยชนะเข้ามานะครับเราก็เคยชนะเข้ามาเราก็จะใช้ศักยภาพของเราให้เต็มที่ แมตช์แรกด้วยนะครับทุกคนก็หวังที่จะ โชว์ศักยภาพของตัวเองนะครับก็จะกันให้เต็มที่ แต่ก็ยืนยันนะครับว่าทุกทีมหนักทั้งนั้นนะครับหนักทั้งนั้นนะครับแต่แต่เราก็ไม่ไม่ใช่ว่าไม่กลัวใครนะครับเราก็จะ ใช้ความเป็นกีฬาของเราเนี่ยนะฮะในความเป็นไทยของเราเนี่ยแสดงศักยภาพกันให้เต็มที่ทุกคนสู้ครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องชาวไทยนะครับแฟนกีฬาวอลเลย์บอลติดตามเชียร์กันนะครับให้กำลังใจกันนะครับเพื่อให้ทุกคนนักกีฬาทุกคนที่ทำหน้าที่แทนพวกเราเนี่ยเขาจะได้มีกำลังใจสำหรับการที่จะทำหน้าที่ของเขาให้ดีที่สุดนะครับ
ก็สำหรับลีกไทยกับลีกนอกนะคะ คือกิฟเล่นตั้งแต่ ยุคแรกที่มีลีกไทยอะค่ะก็เรายังยังไม่ได้เป็นอาชีพแบบเต็มตัว ก็คือเรื่องง่ายๆเลยของการเป็นลีกอาชีพก็คือมันยังไม่สามารถที่จะเลี้ยงเลี้ยงดูนักกีฬาได้ คือนักกีฬายังไม่ได้รับค่าตอบแทนที่สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ แต่ว่าหลังจากนั้นนะมันก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อย แต่ว่าลีกต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีระบบการการทำทีมเนี่ยเป็นเหมือนบริษัทเลย ก็คือเราเข้าไปเซ็นสัญญารับเงินเดือน แล้วก็เล่นให้เต็มที่ในในในค่าตอบแทนที่สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ มันก็เลยเป็นแรงดึงดูดที่จะให้นักกีฬาเนี่ยพัฒนาตัวเองมาเล่นลีก แล้วก็คนดู ทุกอย่างเนี่ยเขาก็อินกับการเชียร์ลีกอาชีพพอๆกับเชียร์ทีมชาติ มันเลยยิ่งทำให้ส่งเสริมให้ลีกต่างประเทศอะบูม แต่ว่าบ้านเราเนี่ยอาจจะต้องเพิ่ม เพราะคนไทยเราเนี่ยจะชอบเชียร์เฉพาะกีฬาที่เป็นทีมชาติ แต่จริงๆลีกอาชีพเนี่ยบางคนก็จะไม่ให้ความสนใจก็คิดว่าแบบไม่เอาจะรอเชียร์เวลาที่แข่งกับต่างชาติอย่างเดียว แต่จริงๆคือเราต้องเริ่มจากลีกอาชีพ มาช่วยกันเชียร์มาช่วยกันดูเพื่อพัฒนา เพราะถ้าลีกอาชีพพัฒนามันก็จะมีทรัพยากรให้ทีมชาติเราพัฒนาขึ้นไปด้วย แล้วก็น้องๆก็จะได้มีสนามในการฝึกฝนความสามารถค่ะ
โอกาสที่มันจะทัดเทียมนี่คาดว่าประมาณกี่ปีครับพี่
กิฟคิดว่าปัจจัยสำคัญคือคือในเรื่องของทุนค่ะ คือถ้ามีองค์กรต่างๆ อย่างเช่นมาดามหลุยหรือว่าองค์กรอื่นๆเนี่ยเข้ามาสนับสนุนเยอะๆค่ะ สนับสนุนรายทีม เพื่อให้เขาอัปเกรดให้มันเป็นอาชีพมากขึ้น หรือสนับสนุนช่องทางการถ่ายทอดสดการโปรโมทเนี่ยค่ะกิฟคิดว่ามันก็จะขึ้นไปเทียบเท่ากับต่างประเทศได้ แล้วก็เราก็จะมีเงินที่จะซื้อตัวดังๆจากต่างชาติมาสร้างสีสันในลีกเราด้วย แต่ตอนนี้คือเราไม่มีทุนพวกนี้แล้วเราก็เลยไม่สามารถที่จะซื้อตัวผู้เล่นแนวหน้าของโลกได้ สีสันในการแข่งขันมันก็สู้เขาไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ
ครับทางนี้ วี เอ็น แอล บ้างครับในฐานะผู้ฝึกสอนตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็สำหรับ วี เอ็น แอล นะคะก็ น้องๆทุกคนมุ่งมั่นมากค่ะวันปีนี้ที่สัมผัสได้เลยคือทุกคนมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจก็พยายามบอกเขาคือกิ๊บมาไม่ได้ห่วงเรื่องของความตั้งใจหรือสภาพร่างกายเท่าไหร่แต่กิ๊บห่วงเรื่องของความคาดหวัง พอเขาคาดหวังอยากที่จะเอาชนะมากอยากที่จะทำผลงานให้ดีอยากไปโอลิมปิกกลัวว่ามันจะกลายเป็นการทำให้เขากดดันก็เลยพยายามที่จะบอกเขาว่า ตั้งใจทุ่มเทแต่อย่ากดดันตัวเองเล่นให้เต็มที่โชว์ออกมาให้เต็มที่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเล่นเต็มที่แล้วเราสู้เขาไม่ได้เนี่ยแฟนๆวอลเลย์บอลจะเข้าใจเขาจะเขาจะรับรับรู้ได้ถึงความเต็มที่ของเราแต่เราสู้ไม่ได้แต่ขอแค่ให้ทุกคนเต็มที่แล้วก็ โชว์มันออกมาแล้วกิ๊บก็เชื่อว่าเราเคยสร้างเซอร์ไพรส์ได้บ่อยๆเราก็อาจจะสร้างเซอร์ไพรส์ชนะทีมอื่นๆได้อีกครั้งหนึ่งก็ไม่อยากให้ทุกคนหมดหวังแล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนกดดันตัวเองค่ะ
การปรับตัวระหว่างผู้เล่นลีกไทยกับลีกนอกครับเมื่อมาอยู่ทีมเดียวกันต้องทำยังไง
ตอนนี้การปรับตัวนะคะจริงๆก็ ระยะเวลามันสั้นแต่ว่าทุกคนก็พยายามช่วยกันคนที่เล่นลีกที่ประเทศอื่นที่ระบบการเล่นไม่เหมือนเราเขาก็พยายามปรับตัวเองมากขึ้นแล้วก็ทางสตาฟโค้ชก็พยายามเน้นในเรื่องของระบบทีมมากขึ้นเพื่อให้เขาได้ปรับตัวกันได้เร็วแต่ว่าทุกคนก็ปรับตัวได้เร็วค่ะแล้วก็น้องๆเขาเล่นกันมากันมายาวนานแล้วเพราะฉะนั้นก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ก็ก็คงต้องค่อยๆช่วยกันเสริมตรงที่มันบกพร่องอยู่ค่ะ
วางวางแผนยังไงบ้างครับเพราะว่าวันที่สิบเอ็ดเดือน ทางแล้วแล้วเหลืออีกไม่กี่วันถึงแมตช์แรกแล้วครับ
คือณตอนนี้ก็พยายามที่จะรักษาสภาพร่างกายของทุกคนให้สมบูรณ์ที่สุดนะคะ แล้วก็ถึงตอนนี้ระบบการเล่นทุกอย่างเนี่ยทางสตาฟโค้ชก็ได้ฝึกซ้อมกันมาหมดแล้ว เราจะถึงช่วงของการแข่งขันแล้ว ใครที่รักษาสภาพร่างกายได้ดี โชว์ศักยภาพได้เต็มที่ ก็สามารถสู้ได้ทุกทีมค่ะคิดว่าคิดอย่างนั้น ก็คือบอกน้องว่าดูแลร่างกายตัวเองให้สมบูรณ์ แล้วก็เล่นตามที่เราซ้อมมา แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือใจ อย่าท้ออย่าอย่าถอดใจก็เล่นให้มันเต็มที่ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะที่ปีนี้มาดามหลุยได้เข้ามาให้การสนับสนุนเป็นทางการจริงๆก็หนูว่าเป็นในทิศทางที่ดีนะคะที่ ทางมาดามได้เข้ามาให้การสนับสนุนอย่างอย่างตัวหนูเองก็คือผ่านการเล่นวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกมาแล้วก็ อาจจะว่าแบบนักกีฬาทุกๆคนเลยก็ว่าได้ที่เคยผ่านการเล่นรายการนี้มาค่ะก็หนูคิดว่าถ้าอ่ายังไงมีการสนับสนุนที่ดีแล้วก็สามารถต่อยอดขึ้นไปได้อีกก็จะเป็นแนวทางที่ดีนะคะที่จะพัฒนาสู่ ในในทีมชาติและก็ระดับนานาชาติได้ค่ะ
เออแนนครับพูดถึงความต่างระหว่างลีกไทยกับลีกนอกครับที่แนนไปเล่นครับ
<laughs> ก็หนูว่า หลักๆเลยก็คืออ่าอาชีพมันต่างกันตรงที่ว่าแบบเขาเป็นอาชีพจริงๆแต่ว่าของเรายังขาดขาดอยู่อีกอะค่ะที่มันยังแบบไม่สุดที่แบบเป็นอาชีพจริงๆก็หนูคิดว่าได้ทางมาดามหลุยเข้ามาก็น่าจะแบบดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
สิ่งอะไรที่ต้องเติมเข้าไปครับให้ลีกไทยมันทัดเทียมกับญี่ปุ่นได้มีจุดไหนบ้างที่มอง
<laughs> ก็น่าจะเป็นเรื่องเงินนะคะ <laughs> ถ้าตรงๆเลยก็นิดนึงก็อาจจะถ้าถ้าได้มีแบบเขาเรียกไงอ่ะการสนับสนุนหรือมีแบบ แรง support ที่ดีก็จะสามารถแบบอย่างอย่างทางญี่ปุ่นอ่ะเขาก็จะมีแบบเหมือน เงินอ่ะเงินเยอะสามารถซื้อแบบตัวต่างชาติตัวแบบที่แบบ ดังๆอ่ะเข้ามาได้อย่างของเราหนูว่ามันมันยังขาดตรงนี้อีกนิดนึงที่จะแบบต่อยอดเข้าไปอีกอะค่ะ อืม